คำเตือนคลิปนี้มีคำหยาบเล็กน้อยผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 1,000 ปีควรมีเด็กข้างบ้านมาให้คำแนะนำ
โอเค วันนี้เราก็จะไปให้มันไกลกว่าเดิมนะทุกคน เป้าหมายของเราคือกองไฟสีแดงนะ เฮ้ย หรือไปสีเขียวอะสองสีแดงมัน มีสองที่ใช่ไหมทุกคน แต่สีเขียวอะมันมีที่เดียว เฮ้ย เดี๋ยวเราล่าหมีก่อนดีกว่า ที่จริงอะเรายิงหมีไม่ตายใช่ไหม มาทางนี้แหละ ตายแน่นอน ตายแน่นอน ตายไหม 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 โอ้โห โคตรเปลืองกระสุน <laughs> โอ้โห ไปอย่างเยอะเลย อุ้ย <laughs> และขำจริงๆ เอ้า อยู่นิ่งๆ หมีอยู่นิ่งๆ ไปเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปที่ตรงนั้นดีกว่า ไป เฮ้ย ดูท่าของจะเยอะ เฮ้ย เราก็นึกว่ามันอยู่ไกลกว่านี้เนี่ย เฮ้ย มันเป็นอะไรวะนะ คอนเทนเนอร์เหรอ เฮ้ย แต่ กระสุนเราหมดแล้วว่ะ มีคนปะวะ เหมือนจะไม่มีคนนะ ไม่มีคนแรมเลย ลองเข้าไปดูข้างในนะ น่าจะมีของ นี่ มีกล่องเว้ย เฮ้ย เราก็นึกว่ามันจะอลังกว่านี้ ไม่ได้ เป็นแค่นี้เองเหรอ เราต้องฟาร์มเยอะๆหน่อยละ จะได้คราฟของได้ ไม่เล่นฟาร์มเลยนะ เราก็ฟาร์มนะ แต่เราฟาร์มอยู่แต่กับบ้านพวกเนี้ย เน้นเดินไม่เน้นฟาร์มนะ <laughs> ลองใช้ดาบกันหน่อยดีกว่า มากวาง อย่าหนี อย่าหนี เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> เฮ้ย มันกดฟันยังไงวะ อ๋อ มันต้องกดค้าง มานี่ก่อน อย่าหนี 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 <laughs> อย่าหนี อย่าหนี ไม่ทำอะไรหรอกนะ มา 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 ไม่เฉือนทีสิ อย่าหนี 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 กวาง ทำไมฟันไม่ได้ ฟันดิ ฟัน อื้อ อื้อ ฟันยังวะ แม่งเอ้ย ใช้หอกก็ได้ อื้อ โดนไหม โดนปะวะ เฮ้ย แม่นจัด ตัดไม้กันบ้างดีกว่า ใช้ดาบตัดไม้ได้ปะวะ ต้องลอง ต้องลอง ป้าบ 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 โอ้โห ฟันโคตรไว แต่ อะไร อุ้ย นี่ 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 ขวานดี ขวานดี ป้าบ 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 มันดีจริงปะวะ มันก็เหมือนกันหมดแหละเนาะ มันแค่ทนกว่าเฉยๆ จริง เฮ้ย เราลองให้ต้นไม้ทับดิ โอ้ ใจเย็นจริง มาลองให้ต้นไม้ทับ โอ้ <laughs> โอ้โห เฮ้ย <laughs> โอ้ ก็เราเป็นคนหัวแข็งอะเนาะ ขนาดต้นไม้ยังเอาไม่ได้ ยังล้มไม่ได้ โอ้โห ยอดเกิน ไม่ตายวะ เฮ้ย ต้นไม้หรือโฟม ถามจริง โฟมนี่มันโฟมนะ ไม่ใช่ต้นไม้ เจอแคมป์คนป่าอีกแล้วว่า เหมือนจะไม่มีคนนะ ดีเลย เอ้ย มีนี่หว่า กูมองไงไม่มีก่อน เล็งระยะไกลเท่านั้น ทำทำไมอะ ทำทำไม เล็ง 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 เล็งดีๆ เล็งดีๆ มาใช้ดาบก็ได้มาจะลองดาบพอดีเลยแกล้งปลาว่าวไปนิดนึงอ่ะจริง เดี๋ยวกูจะฟันก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะตาย เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น เฮ้ยไปเกือบตายเลยอุ้ยโอ้โห มึงจะตามกูมาทำไมเนี่ยไอ้ไม้ โอ้โหไม่มีหอกอีกกูสู้ไม่ได้เลยดาบอะไรก็ไม่รู้ขี้เน่าเป้งเลยเรามีหอกแล้วไม่กลัว ไม่กลัวนะเล่นหมาก่อนเลยหมาเมื่อกี้มึงไล่กูใช่ไหม มา แม่งเอ้ยว้าว เอียงวะ What the fuck ไม่โดนเลยโอ้โห โอ้โห กูตายแน่นอนกูตายแน่จังหวะนี้โอ้โหหอกกูหมดกูตายแน่นอนเลยโอ๊ยมึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดอย่าพึ่งใจเย็นกูอีฟกูอีฟ ไอหมาป่าหานี่เอ้ยอย่าพึ่งไล่ไอ้กูอีฟไม่ได้หรอเฮ้ยทำไมมันตามกูตลอดเลยใจเย็นหมากูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะมันตามไม่หยุดเลยทุกคน กูได้หอกแล้วแต่กูยังไม่ฆ่ามึงหรอกกูจะไปฆ่าคนก่อนแล้วกูจะมากะ ไอหมามึงบ้าหรือเปล่าไอหมานี่ มึงมา มึงมา นึกว่าจะแน่โอ้โห มาคราวนี้ ไม่แกล้งปาว่าแล้วเมื่อกี้แกล้ง โชะ โดนขา โดนขาแล้วยังไง เอานี่ไปเต็มๆมันต้องเอาให้โดนหัว เล็ง มึงจะเดินเพื่อ ทำเพื่ออะไรเนี่ยไม่เป็นไรกูคราฟไม่ละมาใกล้ๆแบบนี้กูเล็งไม่บ้านะกูบอกแล้วไม่มีอะไรเลยในแคมป์คนนะมีแต่เกลือทั้งนั้นเลยไปดู airdrop ดีกว่าเฮ้ย airdrop ตกไม่มีกางเกงด้วย บวก18ใส่เลยกางเกงเหล็กปะเนี่ยบวก24เยอะกว่านี้แน่นอนโอ้โหชุดเหล็กว่ะโคตรถึกตอนเนี้ย